ตำบักหุ่งจ้า เอาเผ็ดไหม
มาผม ตำบักหุ่งครับ
ใส่นี่
ตำแซ่บเด้อบักหุ่งอ่ะ
ใส่ผงชูรสหลายๆจ้ะ แซ่บแท้แน่นอน
มื้อนี้ออกมาเล่นนาครับผม อากาศฝนก็อีตกครับ ได้ตำบักหุ่งกินครับ บักหุ่งอยู่สวนนะครับ หลายๆครับ
ตำแบบว่า
เอาพอดี ตำแบบบ้านๆเฮานี่แหละ
อุ้ย เอาเผ็ด เอาเผ็ดนิดนึงเนาะ
บักหุ่ง บักนาว บักพริก เอาอยู่สวนเบิดครับผม
กระเทียมมีแต่หน่วยเขียวๆเลยบ่
กระเทียมมันไม้หมดแล้วครับ
ก็มีอยู่แต่ว่า ลูกเขียวเกิน
ฮะ
บักนาวหน่อยบ้านเขาที่นั่น
โอ้ย สมปิดเลย
หอมมากมะนาวอันนี้ เอาลูกไหนวะ
เอาสมพอดีแหละ
บักนาวอัน สมัยก่อนแม่นี่จ้ะ แต่หอมดี หอมมาก โอ้ย ปลา ปลา โอ้ย ปลา
แซ่บๆเด้อ
ใส่ปลาแดกหลายๆก็แซ่บ
ปลาร้าใส่หลายโลด แต่ว่าผงนัวห้ามใส่หลาย
ใส่หลายไปแล้ว
ฮะ
ใส่หลายแล้ว
นี่ ใส่หลายจั่งใดมันก็แซ่บต่อ
ใส่น้ำตาล ถ้าใส่ผงนัวหน่อยบ่ตำจ้ะ พี่ใส่หมดไหม เอาเยอะไหม
ใส่หมดเลย
เดี๋ยวใส่บักนาวอีกหน่อยก็
น้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งพอ
ใส่แล้ว
ให้โชค พี่เร็ว เสาไข่ไป
โชค กินตำบักหุ่งบ่โชค
หมากัดจ้อยๆครับผม เขากินหน่อยลงแล้วมันเป็นยังบ่เนี่ย
เริ่มไข้แล้ว
เริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
พี่มาชิมให้หน่อย
เอาชิมเลย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรใส่อีก มะนาวไหม
ขาดเปรี้ยว
น้ำหน่อย
เปรี้ยวอีกหน่อยนึง
เปรี้ยวอีกนิดหน่อย หน่อย เม็ดคือลงไปหลายแท้ ตำแบบบานๆ อีหลีค่ะ ใส่ถาดนี้เนาะ
ใช้ถาดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บผัก ผักเกษตรนะ
อ๋อ ได้ หาผักมากินกับ
ผักหลายอยู่ครับ อยู่นาครับ โอ้ นี่ฝนก็ตกแต่เนาะ
สิเทจ้าบัดนี้ เทเบิ่ง
ไม่ได้จับให้ อ่ะ เทเลย
มา เบิ่งจ้ะ นี่โคก ใส่บักนาวอันหน่อย
ใส่หน่อยหนึ่งนะบ่
แม่น หอมๆ เลย ชิมหน่อย แซ่บบ่ อร่อยมาก
มาผม กินตำบักหุ่งกันครับ